สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ริมถนนราชพฤกษ์นะคะตำบลบางหลวงนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะพามา หาอะไรทานกันที่คาเฟ่ จังหวัดปทุมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเขากว้างขวางอยู่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในร้านนะคะเนี่ยด้านล่างมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยเห็นไหม เขาจะมีทั้งอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ เนี่ยติดริมทุ่งนาแบบนี้ เห็นไหม ยังไม่เกี่ยวข้าว เนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆก็จะเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะเขาจะนั่งได้มันก็จะไม่ร้อน แต่อันเนี้ย มากลางวันก็จะนั่งแบบนี้ก่อน เห็นไหมเขาจะเป็นซุ้มๆแบบนี้ อันนี้นะคะจะเป็นเมนูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอาจจะเป็นมีทั้งเครื่องดื่มนะคะ
เอาเปล่า
เค้กก็มีนะคะ
ผมชอบ
อะไร
หมูทอดไข่เค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ
ผมชอบ
กินไป
รายการอาหารนะคะ
เคยไปทักเบอร์วะ
อ่า ได้กินไหมหมกอ่ะ
อือฮึ
อย่างแล้วพี่เอาหม้อแบบ
อันนี้นะคะ จานแรกนะคะ จะเป็นยำถั่วพูนะคะ เดี๋ยวราคาจะขึ้นไว้ให้ ทีหลังนะคะ
กุ้งดีกว่า
นี่หนึ่ง
ในทั่ว
ลองดิ
อันนี้นะคะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ให้หอยมาเยอะมาก นี่ ข้าวผัดกุ้งค่ะ อันนี้จานเล็กนะคะ
ไอ้เหี้ยเด็กมันยังดูออก
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
ขอเป็นซอสลืมมั้ง
ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ เมนูท้ายสุดของวันนี้ บรรยากาศในสวนแบบนี้เลย ตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ แต่เค้กไม่มีเลยค่ะตอนนี้ หมด เค้กหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้ก็จะเป็นครัวเห็นไหม วุ่นๆกัน ตอนนี้คนเยอะมากที่ร้าน ฮะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำ แล้วห้องน้ำก็จะไปด้านโน้น ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คนเยอะเนอะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเลยอ่ะมันไม่ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเป็นแม่งไข่ออกมาแล้วแม่งเหมือน